สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกัน เก็งกำไรในกรอบขาลงระยะสั้น เน้นเข้าเร็วออกเร็ว นักลงทุนเน้นเล่นเก็งกำไรระยะสั้นๆในกรอบ มี Stop Loss หากต่ำกว่าแนวรับเสมอ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงอีกครั้งหนึ่ง หลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญลงมา ท่ามกลางความไม่แน่นอนของตัวเลขสหรัฐ ที่ยังคงทรงตัวและดูจะอ่อนแอลงจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ทำให้การค้าระหว่างประเทศเริ่มมีปัญหา โดยเฉพาะการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ฝรั่งเศสและอังกฤษ นอกจากนี้ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีวัคซีนขึ้นมาระงับการติดเชื้อต่างๆ แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดวัคซีน ขออภัยค่ะ หยุดไวรัสได้ ขณะที่ในเชิงการบริหารจัดการจะพบว่าตัวการควบคุมไวรัสของไวรัสโคโรนาของไทย ยังมีมาตรการที่เข้มข้น หลังจากมีการแพร่ระบาดจากสมุทรสาครออกมา ภาพรวมคาดว่าน่าจะสามารถควบคุมได้ แม้จะมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นบ้างก็ตาม ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังออกมาตามคาด ซึ่งดูจะอ่อนแอลงบ้าง ขณะที่มาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจที่ผ่านสภามาแล้ว แต่ไม่ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับตลาด ขณะที่ทรัมป์มีการรีทวิตทิ้งท้ายก่อนอำลาตำแหน่งว่าควรมีการกระตุ้นทางเศรษฐกิจมากกว่านี้ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ